ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของปี 2562 ซึ่งจากการแถลงนโยบายประจำปีวันที่ 12 มกราคม 2562 ที่ผ่านมา Honda ประกาศอย่างชัดเจนครับว่าในปีนี้จะมีการเปิดรถใหม่ทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกัน โดยรุ่นแรกได้เปิดตัวไปแล้วนั่นก็คือเว็บ 110i โฉมใหม่ของปี 2019 ฉลองยอดขายสูงสุด 30 ปีของ Honda และรุ่นที่หลายคนสอบถามกันเข้ามาก็คือ PCX EV หรือ PCX แบบไฟฟ้าที่มีการเลื่อนแผนเปิดตัวจากปีที่แล้วมาเป็นปีนี้ ต้องบอกเลยว่า Honda ได้มีการเปลี่ยนแผนใหม่ จากเดิมนะครับวางแผนจะขายตามโชว์รูมทั่วไป แต่เนื่องจากว่าภาครัฐยังไม่ได้มีการกำหนดมาตรฐานใดๆเกี่ยวกับรถไฟฟ้า ดังนั้นนะครับ Honda จึงได้มีการปรับแผนจำหน่ายให้กับภาครัฐบางส่วน และบริษัทห้างร้านที่สนใจ รวมถึงหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่มีความทันสมัย โดยจะไม่มีการจำหน่ายตามร้านโชว์รูมทั่วไปของ Honda ดังนั้นเมื่อคนทั่วไปไม่สามารถซื้อมาขับขี่ได้ ผมจึงไม่นับว่าเจ้า PCX แบบไฟฟ้าคันนี้ จะเป็นหนึ่งรุ่นใหม่ในซีรุ่นของ Honda ที่จะมีการเปิดตัวในปีนี้ครับ ส่วนรุ่นที่มีกระแสข่าวตั้งแต่เมื่อปีที่ผ่านมา ก็คือเจ้า Cross Cub 110cc โดยมีกระแสข่าวในโลกออนไลน์ทั้งเว็บไซต์ Facebook และ YouTube กล่าวว่า Honda จะมีการเปิดตัว Cross Cub ตั้งแต่เมื่อปีที่ผ่านมา และในปีนี้ก็มีกระแสข่าวออกมาอีกแล้วครับว่าจะมีการเปิดตัวอย่างแน่นอน โดยจะมีการวางขายใน Cub House ซึ่งไม่ได้มีวางขายทั่วไปตามร้านโชว์รูมของ Honda เพราะฉะนั้นนะครับการวางแผนเปิดตัว Cross Cub 110cc ในครั้งนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ จากการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกแล้ว บอกกับคุณผู้ชมได้เลยครับว่าเจ้า Cross Cub นั้นจะยังไม่มีการเปิดตัวในปีนี้อย่างแน่นอน แม้ว่าจะมีการเปิดตัวไปแล้วในญี่ปุ่นเมื่อ1ปีที่ผ่านมา แต่ว่านะครับกระแสรุ่นนี้ในเมืองไทยต้องบอกเลยว่าเป็นไปได้ยาก Cross Cub นั้นเป็นโมเดลของครอบครัวกึ่งวิบาก ดูแล้วนะครับไม่เหมาะกับตลาดในเมืองไทยของเรา และเอามาแล้วอาจจะจำหน่ายได้ยาก เพราะฉะนั้น Honda Cross Cub จะไม่มีแผนเปิดตัวในเมืองไทยอย่างแน่นอน ส่วนรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยมายาวนานหลายปี นั่นก็คือ CBR 150R Sport Full Fairing 150cc ที่ไม่ได้มีการปรับโฉมมายาวนาน แฟนๆ Honda หลายคนสอบถามกันเข้ามาครับว่าจะมีการเปิดตัวหรือไม่ ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาผมบอกไปแล้วว่านะครับในงานแถลงนโยบายนั้นจะไม่มีการเปิดตัว CBR 150R อย่างแน่นอน และในงานมอเตอร์โชว์ที่จะมาถึง ผมเองก็พยายามเจาะข้อมูลเชิงลึกเข้าไปแล้วนะครับจนถึงขณะนี้บอกอีกครั้งหนึ่งครับว่า CBR 150R นั้นจะยังไม่มีการเปิดตัวในช่วงเร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ ส่วนรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยอีกรุ่นหนึ่งนะครับนั่นก็คือ CBR 250RR และ CBR 300RR นั้น หลายคนนะครับเคยคาดหวัง เคยอยากรอ เฝ้ารอมานาน ขณะนี้หลายคนก็เลิกหวังเลิกรอ เพราะหมดหวังไปแล้ว แต่จากกระแสข่าวเชิงลึกในขณะนี้ บอกผู้ชมอีกครั้งหนึ่งครับว่าคำหวังนั้นเริ่มกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นกระแสข่าวที่มีโน้มอย่างสูงมากครับว่า จะมีการเปิดตัวเร็วๆนี้ที่งานมอเตอร์โชว์เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ